ความฝันกับความเป็นจริงเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ในชีวิตของใครหลายๆคนนะครับและเธอคนนี้ก็เช่นเดียวกันโดยเธอเนี่ยก็เป็นหญิงสาวที่ถูกบดบังความฝันจากหน้าที่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับจนทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยเจอทางตันส่งผลให้เธอมีอาการป่วยแปลกๆออกมาและเมื่อเธอไม่สามารถนำความต้องการที่แท้จริงออกมาแสดงภายนอกได้ร่างกายและจิตใจของเธอก็เลยแสดงให้เธอเนี่ยเป็นคนอื่นออกมาแทนนะครับสุดท้ายแล้วเธอจะรักษาอาการและกลับมาอยู่บนเส้นทางชีวิตที่ความเป็นจริงกับความฝันดำเนินควบคู่กันไปได้หรือเปล่าไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Kim Ji Young : Born 1982 หนังได้เริ่มมาที่จียองนะครับนางเอกของเรื่องนี้เธอได้แต่งงานกับแดฮยอนสามีของเธอและก็มีลูกสาวที่น่ารักคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอายองชีวิตครอบครัวของนางเอกก็ดูเหมือนจะปกติทั่วไปนะครับมีสามีสุดหล่อแล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักแต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องทำงานบ้านและก็คอยเลี้ยงดูลูกอยู่เพียงคนเดียวเพราะว่าสามีของเธอต้องออกไปทำงานและด้วยความที่เธอเนี่ยเหนื่อยกับงานบ้านมากครับจนพักหลังๆเนี่ยสามีของเธอก็รับรู้ได้ว่าเธอมีบางอย่างที่ผิดปกติและพอถึงในช่วงปีใหม่ครับจียองกับสามีก็ต้องไปเยี่ยมแม่สามีที่บ้านและเธอเนี่ยก็ต้องคอยช่วยแม่สามีทำอาหารรวมไปถึงงานบ้านต่างๆด้วยนะครับในฐานะที่เป็นลูกสะใภ้และด้วยความที่ปกติอยู่บ้านเนี่ยก็ทำงานมาเหนื่อยพอแล้วปีใหม่ก็ยังต้องมาทำงานเพิ่มอีกมันทำให้นางเอกเนี่ยสะสมความเหนื่อยครับและก็เครียดมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งสามีของเธอก็สังเกตเห็นก็เลยรีบพานางเอกกลับมาที่บ้านก่อนที่เธอจะมีอาการผิดปกติออกมาแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับอยู่ๆนางเอกที่กำลังเตรียมอาหารอยู่เธอก็ได้วางของลงทุกอย่างและก็หันมาพูดกับครอบครัวสามีนะครับเหมือนกับไม่ใช่ตัวเธอเองโดยเธอเนี่ยก็พูดจาเหมือนกับแม่ของเธอออกมาทำเอาทุกคนเนี่ยตกใจมากสามีของเธอก็เลยรีบพาเธอกลับบ้านครับและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นอาการผิดปกติของนางเอกโดยในบางครั้งเนี่ยเธอก็มีอาการเหมือนว่าเธอกลายเป็นคนอื่นซึ่งสามีของเธอก็เป็นห่วงเธอมากครับก็เลยพยายามจะบอกให้นางเอกลองไปปรึกษาจิตแพทย์ดูแต่ว่าอาการนี้ของเธอเนี่ยจะไม่รู้ตัวครับเวลาที่เธอเป็นขึ้นมาและพอหลังจากที่อาการของเธอหายไปเธอนั้นก็จะลืมว่าเกิดอะไรขึ้นและสามีของเธอก็ไม่กล้าบอกเธอตรงๆครับเพราะกลัวว่าเธอจะคิดว่าตัวเองเนี่ยบ้าซึ่งก่อนหน้าที่นางเอกจะแต่งงานมีลูกเธอนั้นก็เคยเป็นพนักงานออฟฟิศที่บริษัทการตลาดแห่งหนึ่งมาก่อนและก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากคนหนึ่งแต่เธอนั้นก็ยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีโดยเธอเนี่ยก็มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยนับถือมากๆและด้วยความที่หัวหน้าหญิงคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมากเหมือนกันครับแม้ว่าเธอจะเพิ่งคลอดลูกไม่นานเธอเนี่ยก็กลับมาทำงานตามปกติแถมยังสามารถพูดจาเถียงบรรดาหัวหน้าผู้ชายที่ชอบกดดันผู้หญิงอีกต่างหากนางเอกก็เลยรู้สึกได้นะครับว่าเธอเองก็อยากจะเป็นแบบนั้นนางเอกเนี่ยก็คิดนะครับว่าแม้จะแต่งงานมีลูกแล้วเธอก็ยังสามารถทำงานต่อไปได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันกลับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าหลังจากที่เธอมีลูกเนี่ยเธอก็ต้องลาออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูกของเธอแทนสามีที่ไปทำงานซึ่งมันก็ทำให้ตัวเธอที่เป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วนะครับเหมือนขาดอะไรบางอย่างในชีวิตไป แล้วจากนั้นวันหนึ่งเนี่ยนางเอกก็ได้เห็นร้านเบเกอรี่รับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์นะครับเธอก็เลยคิดนะครับว่าเธอจะลองสมัครดูและจะได้ทำงานช่วงที่ลูกของเธอไปโรงเรียนและในวันนี้เนี่ยรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าของเธอก็ได้มาหาและก็เล่าให้เธอฟังนะครับว่าหัวหน้าเก่าของเธอลาออกไปแล้วและก็กำลังจะเปิดบริษัทของตัวเองรุ่นพี่นางเอกก็เลยแนะนำให้นางเอกเนี่ยลองไปสมัครงานกับเธอดูซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยนางเอกก็ต้องการจะกลับไปทำงานอย่างมากแต่ว่าเธอเนี่ยก็ติดที่ต้องเลี้ยงลูกนะครับเธอก็เลยเก็บเรื่องนี้มาคิดในใจของเธอก่อนส่วนสามีของเธอเนี่ยก็กังวลอาการผิดปกติของนางเอกมากครับเขานั้นพยายามหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตซึ่งเขานั้นก็คิดว่านางเอกอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก็ได้และเมื่อเขากลับมาที่บ้านนะครับนางเอกก็ได้มาบอกกับเขานะครับว่าเธอจะไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านเบเกอรี่พระเอกเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เธอต้องเหนื่อยมากไปกว่านี้เขานั้นไม่อยากจะให้เธอไปทำงานครับนางเอกนั้นก็เลยเสียใจมากและก็โกรธสามีที่ห้ามเธอไม่ให้ทำงานพาร์ทไทม์แล้วจากนั้นพอตกดึกเนี่ยสามีของเธอก็ได้ยินเสียงคนเปิดกระป๋องเบียร์ครับและเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่านางเอกเนี่ยกำลังเปิดเบียร์กินอยู่เขานั้นก็แปลกใจมากครับเพราะปกติเนี่ยนางเอกไม่ชอบกินเบียร์แต่เมื่อเดินเข้าไปนะครับนางเอกกลับพูดกับเขาเหมือนไม่ใช่ตัวเธอนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของเธอที่ได้เสียชีวิตไปแล้วพระเอกเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกเศร้ามากครับและก็สงสารนางเอกที่เธอต้องมาเป็นอะไรแบบนี้และพอในตอนเช้านางเอกก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะครับสามีของเธอก็เลยขอร้องให้นางเอกเนี่ยลองไปพบกับจิตแพทย์ดูนางเอกเมื่อเห็นสามีของเธอพูดจริงจังเธอเนี่ยก็เลยยอมไปตามที่เขาบอกและเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลนะครับเธอกลับพบว่าต้องตอบคำถามหลายข้อมากๆแถมค่าตรวจเนี่ยก็ยังแพงเกินความจำเป็นเธอก็เลยตัดสินใจจะไม่ตรวจครับและก็ไม่พบหมอด้วยและเธอเนี่ยก็กลับมาที่บ้านทันทีซึ่งเมื่อสามีของเธอกลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ได้รู้ว่านางเอกไม่ได้ไปพบหมอเขายิ่งรู้สึกเป็นห่วงเธอมากขึ้นซึ่งนางเอกเนี่ยก็บอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยแค่เหนื่อยเฉยๆไม่น่าจะเป็นอะไรมากแล้วในวันต่อมานางเอกก็ได้โทรไปขอเบอร์หัวหน้าเก่ากับรุ่นพี่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ออฟฟิศของรุ่นพี่ของเธอก็ดันเกิดเรื่องขึ้นเพราะว่ามีคนเนี่ยแอบเอากล้องไปติดไว้ในห้องน้ำหญิงแถมรูปที่ถ่ายมาก็ยังถูกส่งต่อในอินเทอร์เน็ตไปหลายรูปแล้วนางเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกกังวลครับและในระหว่างที่เธอกำลังรอรถเมล์อยู่เธอเนี่ยก็นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตสมัยที่เธอยังเรียนมัธยมนะครับโดยนางเอกเนี่ยก็เคยขึ้นรถเมล์แล้วก็โดนผู้ชายเนี่ยตอแยแต่พอดีมีคุณป้าที่อยู่บนรถเมล์นะครับเห็นว่าผิดสังเกตก็เลยหันมาถามเธอนะครับว่าให้ช่วยอะไรไหมนางเอกก็เลยส่งสัญญาณมือว่าขอยืมโทรศัพท์และเธอก็ได้ส่งข้อความไปหาพ่อนะครับเพื่อจะให้พ่อของเธอมารอรับที่ป้ายรถเมล์แต่เมื่อเธอลงมาจากรถเมล์นะครับพ่อของเธอก็ยังมาไม่ถึงและเด็กผู้ชายเนี่ยก็เดินตามเธอมาด้วยคุณป้าที่อยู่บนรถเมล์ก็เลยรีบลงมาครับเพื่อจะช่วยเหลือนางเอกจนเด็กผู้ชายเนี่ยวิ่งหนีไปนางเอกก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวสุดขีดและในที่สุดเนี่ยพ่อของนางเอกก็มารับครับแต่แทนที่พ่อของนางเอกจะปลอบใจ เขานั้นกลับต่อว่านะครับว่าเธอเนี่ยแต่งตัวไม่เรียบร้อย และก็ไม่ยอมเดินหนี ซึ่งเขานั้นกลับโทษนะครับว่าเป็นความผิดของนางเอกทั้งที่เธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย จากนั้นในวันต่อมาครับแม่ของสามีนางเอกก็ได้นั่งรถไฟมา เพื่อที่จะคุยกับสามีนางเอกนะครับ โดยสามีนางเอกก็ได้อธิบายไปนะครับว่าเหตุการณ์ในวันปีใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่านางเอกป่วย และเมื่อแม่สามีได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก แต่ว่าสามีของนางเอกก็ได้บอกไปนะครับว่านางเอกเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอกให้พูดคุยกับเธอได้ตามปกติ เหมือนว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย และแม่สามีก็เลยโทรไปหานางเอก และก็บอกนะครับว่าจะส่งยาสมุนไพรมาให้ เพื่อบำรุงร่างกาย ซึ่งวันต่อมาก็เป็นวันที่นางเอกจะกลับไปหาแม่ของเธอที่บ้าน แต่ว่าสามีของเธอก็ดันติดเวิร์กช็อปที่บริษัทครับ ก็เลยไม่สามารถไปด้วยได้ เธอก็เลยต้องนั่งรถไฟกลับไปคนเดียว พร้อมกับลูกของเธอนะครับ และในระหว่างทางเนี่ยเธอก็ต้องคอยดูแลลูก แถมจะเข้าห้องน้ำก็ไม่กล้า เพราะว่าเรื่องรุ่นพี่ของเธอได้เล่าให้ฟัง มันยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกระแวงอยู่ เธอนั้นก็เลยตัดสินใจกลั้นจนมาถึงที่บ้านแม่ครับ และเมื่อมาถึงเนี่ยนางเอกก็เพลียจนหลับไป และในตอนที่นางเอกหลับนะครับ เธอเนี่ยก็นึกถึงแม่ โดยในตอนเด็กเนี่ยแม่ของเธอก็เคยเล่าให้ฟัง ว่าแม่ของเธอเนี่ยอยากจะเป็นครู แต่ด้วยฐานะทางบ้านที่ไม่ดีครับ เธอก็เลยต้องทำงานหาเงินตั้งแต่เด็ก เพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆของเธอได้เรียนหนังสือ และแม่ของนางเอกเนี่ยก็อยากจะให้ลูกของเธอได้ทำอะไรตามที่อยากจะทำนะครับ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับพ่อที่ค่อนข้างจะหัวโบราณ และก็รักแต่ลูกผู้ชายมากกว่า ซึ่งก็เป็นน้องของนางเอกเพียงคนเดียวครับทำให้นางเอกกับพี่สาวเนี่ยไม่ค่อยได้รับการเอาใจใส่จากพ่อ และแม้แต่ตอนที่นางเอกเพิ่งจะเรียนจบ พ่อของเธอก็ยังพูดด้วยนะครับว่าให้เธอเนี่ยรอเวลาที่จะแต่งงานมีครอบครัวเท่านั้นก็พอ ซึ่งมันทำให้แม่ของนางเอกเนี่ยโกรธมากที่พ่อนางเอกพูดแบบนั้น แม่นางเอกก็เลยสนับสนุนให้ลูกของเธอ ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำนะครับ โดยนางเอกเนี่ยก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียน เธอก็เลยเลือกเข้าคณะวรรณกรรม แต่เมื่อจบออกมาเธอกลับได้ทำงานด้านการตลาดเป็นงานแรกของเธอครับ และเธอเนี่ยก็ทำมันด้วยความตั้งใจ จนถึงก่อนที่เธอจะแต่งงานมีลูก และนอกจากที่เธอต้องเผชิญกับเรื่องที่โดนปิดกั้นความฝันแล้ว นางเอกกับพี่สาวก็ยังต้องเผชิญกับการที่มองว่าลูกผู้หญิงมีค่าน้อยกว่าลูกผู้ชายนะครับ ซึ่งเธอกับพี่สาวเนี่ยมักจะโดนญาติๆพูดแบบนั้นใส่อยู่เสมอ และญาติๆของเธอก็รักน้องชายของเธอมากกว่า ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่นางเอกเนี่ยได้รับมาตั้งแต่เด็ก และหลังจากที่นางเอกกลับมาจากบ้านแม่ นางเอกก็นัดคุยกับหัวหน้าเก่าเธอครับ เพื่อจะขอไปทำงานด้วย และหัวหน้าเก่าของเธอก็รับนางเอกเข้ามาทำงาน ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ดีใจมาก และเมื่อเธอกลับมาที่บ้านเนี่ยเธอก็รอจะบอกข่าวดีกับสามี ซึ่งสามีของเธอก็เข้าใจความรู้สึกของนางเอกนะครับที่อยากจะทำงาน แต่เขานั้นก็ยังไม่อยากให้นางเอกนั้นต้องทำอะไรเกินตัว เพราะว่ากลัวอาการของนางเอกจะกำเริบ แต่ว่าเขานั้นก็บอกให้นางเอกเนี่ยทำตามใจของเธอได้ ถ้าหากว่าเธอทำแล้วมีความสุข ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็วางแผนจะรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กครับเพื่อมาคอยดูแลลูกของเธอ ในระหว่างที่เธอนั้นไปทำงาน แต่ก็ยังไม่มีใครเนี่ยติดต่อเข้ามาเลยครับ และมันก็ใกล้ถึงเวลาที่เธอต้องไปเริ่มทำงานแล้ว สามีของเธอก็เลยตัดสินใจ ที่จะใช้สิทธิ์ลาวันหยุดที่บริษัทครับซึ่งสิทธิ์นี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ตอนมีลูกเท่านั้นเพื่อให้พนักงานในบริษัทมีเวลาเลี้ยงลูกแต่ว่าเพื่อนๆของเขาก็เคยบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าใช้สิทธิ์ลาหยุดนี้แล้วก็อาจจะทำให้การเลื่อนตำแหน่งเนี่ยช้าลงกว่าปกติเขานั้นก็เลยลังเลใจมานานจนมาในวันนี้เนี่ยเขาอยากจะให้นางเอกได้ไปทำอะไรที่อยากจะทำนะครับเขาก็เลยยอมใช้สิทธิ์ลาหยุดนี้เพื่อมาดูแลลูกแทนนางเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็ทั้งดีใจแล้วก็ขอบคุณสามีของเธอมากครับที่เขานั้นเข้าใจเธอและในวันต่อมาเนี่ยสมุนไพรที่แม่สามีส่งมามันก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านของนางเอกนางเอกก็เลยโทรไปขอบคุณแม่สามีครับและก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าสามีของเธอเนี่ยใช้สิทธิ์ลาหยุดเพื่อจะให้เธอได้ไปทำงานแม่สามีของเธอได้ยินเนี่ยก็โกรธเธอมากครับเพราะคิดว่านางเอกเนี่ยเห็นแก่ตัวและถ้าหากว่าสามีของเธอใช้สิทธิ์ลาหยุดมันก็เป็นการขัดขวางความเจริญในหน้าที่การงานของเขาแม่สามีเนี่ยก็โกรธมากครับจนโทรไปคุยกับแม่นางเอกซึ่งแม่นางเอกเนี่ยก็เห็นด้วยกับที่นางเอกกับสามีตัดสินใจแม่ของสามีก็เลยบอกเรื่องที่นางเอกป่วยให้กับแม่นางเอกฟังครับและเมื่อแม่นางเอกได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ช็อกอย่างมากแล้วจากนั้นเมื่อสามีของเธอรู้เรื่องนะครับเขานั้นก็โทรไปคุยกับแม่แล้วก็ต่อว่าแม่นะครับว่าทำไมถึงพูดแบบนี้แถมแม่ของเขาก็ยังไปบอกแม่นางเอกอีกว่านางเอกกำลังป่วยสามีของนางเอกก็เลยรีบโทรไปหาแม่นางเอกครับแล้วก็พาแม่นางเอกมาเจอกับนางเอกซึ่งแม่นางเอกเนี่ยก็เข้ามากอดนางเอกเอาไว้ด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นห่วงนะครับแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยดูแลสุขภาพดีๆแล้วจากนั้นในระหว่างที่แม่นางเอกกำลังจะกลับอยู่ๆเนี่ยนางเอกก็มีอาการกำเริบขึ้นมาครับนางเอกเนี่ยพูดกับแม่ของเธอโดยที่ไม่ใช่ตัวเธอเองเธอเนี่ยได้พูดเหมือนกับยายของตัวเองนะครับที่เป็นห่วงแม่ของนางเอกซึ่งแม่ของนางเอกเมื่อเห็นว่าเธอเป็นแบบนี้เธอนั้นก็รู้สึกสงสารนางเอกมากครับก็เลยเข้ามากอดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของนางเอกก็เสียใจมากครับแล้วก็เครียดกับเรื่องนางเอกจนเก็บตัวอยู่แต่ในห้องแล้วพอพ่อของนางเอกกลับมาที่บ้านเขานั้นก็ซื้อยาบำรุงมาให้กับน้องชายนางเอกเพียงคนเดียวครับแม่นางเอกเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากแล้วก็ต่อว่าพ่อนางเอกนะครับว่าเป็นเพราะเขานั่นแหละห่วงแต่ลูกชายเพียงคนเดียวไม่สนใจลูกสาวเลยนางเอกก็เลยต้องมาป่วยแบบนี้และแม่ของเธอเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาครับพ่อนางเอกเนี่ยก็รู้สึกผิดมากก็เลยโทรไปสั่งยาบำรุงมาเพิ่มเพื่อจะเอาไปให้กับลูกสาวทั้งสองคนด้วยแล้วจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เสียใจกับสิ่งที่แม่สามีพูดครับเธอก็เลยตัดสินใจที่จะไม่กลับไปทำงานแล้วซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยกลับมาไม่มีชีวิตชีวาเหมือนเดิมครับและด้วยความเหนื่อยของเธอก็ทำให้เธอเนี่ยพานว่าสามีไปอีกว่าสามีของเธอเนี่ยไม่เข้าใจความรู้สึกเธอเลยแถมเผลอๆเขาอาจจะไม่อยากใช้สิทธิ์ลาหยุดเพื่อเธอก็ได้สามีของเธอก็เลยต้องยอมบอกความจริงไปนะครับว่านางเอกเนี่ยกำลังป่วยอยู่เขาเลยไม่อยากจะให้นางเอกกลับไปทำงานและสามีของเธอก็เปิดวิดีโอคลิปตอนที่นางเอกมีอาการป่วยให้เธอดูครับและเมื่อนางเอกเมื่อเห็นว่าเธอเนี่ยป่วยจริงๆเธอนั้นก็อึ้งไปสักพักครับแล้วสามีของเธอเนี่ยก็รู้สึกผิดกับตัวเองเพราะเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่านางเอกมาแต่งงานกับเขามันก็เลยทำให้ชีวิตนางเอกต้องเปลี่ยนไป จนทำให้เธอเนี่ยต้องป่วยแบบนี้ และเขาเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยน้องชายของนางเอกที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขานั้นก็รู้สึกผิดกับพ่อนะครับที่เอาแต่ดูแลเขาเพียงคนเดียว เขานั้นก็เลยหันมาใส่ใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนางเอกเพื่อที่จะต่อสู้กับอาการป่วย แล้วในวันต่อมานางเอกก็เลยไปพบกับจิตแพทย์เป็นครั้งแรก ซึ่งนางเอกเนี่ยก็บอกกับจิตแพทย์ไปนะครับว่าเธอเนี่ยมีความสุขที่ได้แต่งงานกับสามี แล้วก็ได้มีลูกที่น่ารัก และเธอเนี่ยก็มีความสุขจริงๆ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเธอกลับรู้สึกว่าชีวิตของเธอช่างไร้ความหมาย ในขณะที่คนอื่นกำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางของตัวเอง จิตแพทย์เนี่ยก็เลยแนะนำเธอนะครับให้เธอลองแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ต้องเก็บเอาไว้ข้างใน ซึ่งมันอาจจะทำให้นางเอกเนี่ยค้นพบได้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเธอต้องการอะไรในชีวิต ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เริ่มวิธีการรักษา โดยเธอเนี่ยได้กลับไปบอกหัวหน้าเก่านะครับว่าเธอเนี่ยไม่สามารถกลับมาทำงานด้วยได้แล้ว เพราะว่าในตอนนี้เธอกำลังพบกับจิตแพทย์อยู่ ซึ่งอาการของเธอเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่องานได้ และเมื่อหัวหน้าเก่าของเธอได้ยินนะครับก็เข้าใจนางเอกอย่างดี นางเอกก็เลยได้เริ่มต้นลองเขียนเรื่องราวของเธอออกมาเป็นการบอกเล่าผ่านตัวหนังสือนะครับ และเธอก็ได้ค้นพบหนทางของตัวเอง จนสุดท้ายแล้วเนี่ยบทความที่เธอเขียน มันก็ได้ถูกตีพิมพ์ในนิตยสาร และก็ส่งผลให้นางเอกได้กลายเป็นนักเขียนอย่างที่เธอได้ใฝ่ฝันเอาไว้ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ในบางทีเนี่ยภาระหน้าที่กับความฝัน มันอาจจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งแล้วก็เดินสวนทางกันอยู่นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเลือกเดินบนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ ด้วยขีดข้อจำกัดบางอย่าง แต่ว่าในมุมกลับกันเนี่ยถ้าหากเราลองจัดเรียง และก็ให้ความฝันกับหน้าที่ดำเนินไปพร้อมกันได้อย่างลงตัว ผมเชื่อเลยนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยจะมีความสุขอย่างที่เราคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเดินทางตามความฝันนะครับและมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละ1ดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ